หากคุณเป็นแฟนเพจของ Board Game Wanderer และชอบดูหนัง ตอนนี้เรามีช่องรีวิวหนังด้วยนะ ติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook และ YouTube Channel ในชื่อ Movie Wanderer ฝากด้วยนะคะ
สวัสดีครับทุกคนพบกับผม JC จาก Board Game Wanderer อีกแล้วนะครับ วันนี้ในช่วงทำเซียนเหมือนเรียนมานะครับ ก็จะมาสอนเล่นเกมนี้นะครับ เป็นเกม Aussie นะ Trust Me I'm a Doctor ก็ในเกมนี้นะครับผมจะพูดแบบย่อๆแล้วกันนะครับ เราเนี่ยจะเป็นหมอในสมัยอดีตกาลนะครับ ที่การแพทย์ยังไม่ได้รุ่งเรืองมาก เราเนี่ยจะต้องมาทำการรักษาคนไข้ของเรานะครับ ซึ่งการรักษาเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่การผ่าตัดนะครับ สมัยนั้นเนี่ยจินตนาการเขาก้าวไกลมากกว่านั้นนะครับ ก็ไปดูวิธีการเล่นเต็มๆกันเลยครับผม ก็สำหรับเกม Trust Me I'm a Doctor นะครับ เล่นได้ 3-8 คนนะ โดยที่อายุก็แนะนำ 15 ปีขึ้นไปนะครับ เพราะว่ามันมีความ ชงชางนิดหน่อยนะครับ มีความเลือดสาด ก็เกมนี้เป็นเกมของค่าย Half Monster Games นะครับ เป็นค่ายเกมจากออสเตรเลียเลยนะครับ เขาก็ base อยู่ที่นี่นะ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ เกมนี้คือจริงๆมันเป็นเกมที่ fund มาจาก Kickstarter ด้วย ก็ในสมัยก่อนนะครับ เราก็มีการรักษาอะไรแปลกๆมาเยอะ เพราะนั้นเนี่ยใน Trust Me I'm a Doctor เนี่ยครับ เราเนี่ยจะมาแข่งการรักษาคนไข้นะครับ โดยวิธีที่ประหลาดมากๆ จะมาดูกล่องกันก่อนนะครับ เราเปิดกล่องมาปั๊บเนี่ย เราจะเห็นเลยครับว่า มันจะมี shelf นะครับ shelf ที่มียา มีอะไรต่างๆนะ ผมว่าก็ทำกล่องมาได้สวยดี แล้วตัวเกมไม่มีอะไรมากครับ คือจริงๆ ถ้าเรา ควักมันออกมานะ จริงๆ คือเทมาเลยก็ได้ เนี่ยมันมีแค่ไพ่2กองเองครับ แค่นี้เอง แล้วก็ ถ้าเราจะแบ่งนะครับเปิดนี้มาก่อน มันก็จะมี elements นะครับ ก็คือพวกโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะ แล้วก็จะมีตรงนี้จะเป็น rule book นะครับ ใน rule card เนี่ย ไม่ใช่ว่า rule book จะซ้ำเรียกว่า rule card ดีกว่า เพราะว่ามันมีแค่2ใบนะครับ ในวิธีการเล่น หลังจากนั้นเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นวิธีการรักษานะครับ เป็น cures ทั้งหมดที่มีนะ อยู่ในกองนี้ ส่วนในกองนี้ก็จะเป็นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับ โดยที่เราเริ่มต้นมาเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเรา จะต้องสมมติเราเล่นกัน5คนแล้วกันนะครับ ทุกคนก็จะต้องจั่วโรคมา3ใบคนละ3ใบ แล้วก็การรักษาคนละ6ใบนะครับ เริ่มต้นมาเนี่ยเราก็ต้องสุ่มนะครับ ว่าใครจะเป็นคนเริ่มก่อน สมมุติว่าผมเริ่มก่อนแล้วกันนะ ผมก็จะมีตัวของ โรคเนี่ย3อันอยู่แล้วนะครับ ที่ตัว แล้วก็จะมีวิธีการรักษา6แล้วทุกคนก็จะได้เหมือนกันนะ โดยที่ตาแรกถ้าผมเป็นคนที่จะลงโรคก่อนเนี่ย ผมก็เลือกเลยครับว่าโอเคผมจะลงอะไรดี แต่ผมให้ดูตัวอย่างนะครับ อย่างตรงนี้เนี่ยมันก็จะมี <laughs> มันโรค มี plague นะครับ มี black lung นะครับ แล้วก็ Melancholic นะครับ ซึ่ง บางอันเนี่ยมันก็จะมีภาพแบบน่ากลัวน่ากลัวนะครับ นี่ consumption นะครับ drunkenness แบบขี้เมาอะไรประมาณนี้นะขี้เมาแล้วกันน่าจะฮาดี ก็ผมก็ลงนะครับว่า เอ้ย ผมเป็นโรคขี้เมา เพราะนั้นเนี่ย พวกคุณหมอทั้ง 4 คน สมมติเราเล่น 5 คนใช่ไหมเพราะนั้น 4 คนจะเป็นหมอ ช่วยรักษาผมหน่อยแล้วกันนะครับ เพื่อนๆที่นั่งรอบวงก็ต้องเลือกการ์ดที่ match กับ ไอคอนตรงนี้ครับ อย่างน้อยคือ 1 ไอคอน แล้วก็เลือกมานะครับ อย่างเช่นว่า เฮ้ย ถ้าคุณเป็นคนขี้เมาอย่างเงี้ยนะ เราอะ ในฐานะที่เราเป็นหมอเนี่ย เราจะใช้วิธีการ fire therapy นะครับ ก็คือจะจับคุณไปลมไฟลมควันนะครับ เพราะว่าถ้าคุณร้อนมากๆ จนคุณ แบบว่าแสบร้อนไปทั้งตัวอย่างเงี้ย คุณจะ ไม่อยากกินเหล้าแล้วนะครับ เพราะว่าคุณจะ ทำให้ความอยากเหล้าของคุณน้อยลงอะไรเงี้ย คุณจะต้องแต่งเรื่องเก่งกว่าผมนะ <laughs> คือผมเป็นคนที่แบบแต่งเรื่องอะไรไม่ค่อยเก่งนะครับ แล้วมันก็จะมีการ์ดต่างๆนะครับ ที่มันจะมีความประหลาดๆนะครับเนี่ย อย่างเงี้ย อะไรก็ไม่รู้นะครับ คุณ ต้องลองไปดูเองนะครับเนี่ย Dead Man's Oil นะครับ มี Extraction นะ มี Water Immersion มีอะไรโอ้แบบวิธีการรักษาแบบแปลกประหลาดมาก แล้วเขาก็จะมีความ ให้detail มาด้วยนะ ว่าโอเค วิธีการรักษาแบบนี้จริง ๆ มันเป็นยังไง นะครับ ว่าวิธีการไอความหมายของมันเนี่ยคือยังไงนะครับอย่างเช่น Dead Man's Oil อย่างเงี้ยเขาบอกว่า Remembering of fresh and powerful concoction boiled from a deceased criminal นะครับ คือ เอาน้ำมันคนตายอารมณ์แบบน้ำมันพรายอะไรประมาณนั้นนะครับ มี blood transfusion นะครับ ก็ ไม่รู้มันจะรักษาได้ไหม เอาเป็นว่า เริ่มต้นมาเนี่ย คุณวางอันนี้ไปนะครับ เริ่มต้นมา หลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนทุกคนก็จะต้องลงการ์ดนะครับ ที่จะเป็นการ์ดที่จะรักษาโรคภัยไข้เจ็บแบบนี้อย่างน้อยนะครับ คือต้องลง 2 ใบนะครับ at least two นะ คือจริงๆจะลงมากกว่า 2 ก็ได้นะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณมีทั้งหมด 6 ใบใช่ไหม แล้วมันดัน match ตัวไอคอนอย่างเงี้ยหลายใบคุณก็ ใส่เรื่องไปเลยครับ ใส่ไปเต็มที่เลยนะ หลังจากนั้นก็ไปที่คนต่อไป คนต่อไปก็บอกว่า ฉันจะใช้วิธีนี้กับวิธีนี้แล้วกันนะ2ใบ อีกคนนึงก็ลงไปอีก 2 ใบนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอทุกคนลงครบปุ๊บ คนที่เป็นเจ้าของไข้ก็จะต้องบอกว่า เออดูแล้วน่าจะวิธีคนนี้น่าจะ work สุดนะ หรือว่าวิธีคนนี้ฮาสุดก็เอาวิธีของคนนี้แล้วกันนะครับเขาก็ได้คะแนนไปก็เก็บตัวของไพ่อันนี้ไว้นะครับ elements ไว้ elements นะครับไว้ จริงๆมันเหมือนกับพวกแบบ joking hazard พวก Cards Against Humanity ประมาณนั้นนะครับ feeling เดียวกันเลยคือฝรั่งเขาชอบเล่น พวกการ์ดที่เป็นแบบโจ๊กประมาณนี้แหละนะครับ ก็เล่นไปเรื่อยๆครับ เล่นไปเรื่อยใครที่ได้ ตัวของการ์ดเนี่ยคือชนะ 3 รอบเมื่อไหร่ก็เกมจบนะครับชนะ แล้วเขาบอกด้วยนะว่าถ้าเกิดว่าคุณได้ผู้ชนะแล้วเนี่ย คุณจะต้องเรียกคนที่ชนะว่า Surgeon General นะครับ คือเป็น ผู้เป็นเขาเรียกไงเป็นศัลยแพทย์ขั้นเทพนะคุณก็ต้องเรียกเขาอย่างเงี้ยไปทั้งวันเลยนะครับแล้วก็เรียกไปจนกว่า เราจะได้เล่นกันอีกรอบหนึ่งนะครับถ้าคุณเล่นเกมนี้ เราไม่ได้เล่นอีกเลยเป็นปีคุณก็เรียกเขาในฉายานั้นไปเลยครับ Surgeon General ไปตลอดนะครับก็นี่เป็นวิธีการเล่นทั้งหมดนะครับ เกมมันก็ค่อนข้างจะ มันเอาฮานะมันเป็นเกมเอาฮามันไม่ใช่เกมที่จะไปเล่นจริงจังอะไรนะครับผมว่า ถ้าเมา นะครับ เอาจริงเกมผมแม่งต้องเมาทุกเกมถึงจะเล่นได้นะครับต้องมีเอาง่ายๆคือเพื่อนในวงอ่ะต้อง enjoy ไปกับเราด้วยคืออย่างน้อยก็ต้องอ่านภาษาอังกฤษแบบต้องโอเคแหละเพราะว่า บางความหมายแม่งผมยังไม่ค่อยเข้าใจเลยเพราะมันจะเป็นคำแบบสมัยเก่าอะไรเงี้ยครับเนี่ยวิธีการรักษาเงี้ยใช้ opium อย่างเงี้ยครับ opium ภาษาไทยก็น่าจะเป็นฝิ่นนะ เนี่ยครับ male impotency belt <laughs> คือเดี๋ยวผมไม่ spoil แล้วกันเดี๋ยวผมให้ดูก่อนว่ามันจะมีมันก็จะประมาณนี้แหละ เนี่ย เจาะหัวนะครับมี ให้มี ipecac syrup อะไรสักอย่างนะครับ confession ก็ไปดูเองแล้วกันนะเกมนี้ก็จริงๆสั่งซื้อได้นะครับมันก็ซื้อในเว็บเขาก็ส่ง worldwide เลยนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ มีเกมอื่นอีกนะครับของค่ายนี้นะเพราะว่าผมมีอยู่หลายเกม ก็จะมาแนะนำนะครับแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักเกม Aussie บ้างเดี๋ยวเจอกันต่อไปใน คลิปหน้านะครับในการ สอนเล่นเกมเกมต่อไปนะ